วันนี้พี่แดงมีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ คือเมื่อวานนะคะ มีลูกค้าในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ก็เคยสั่งกินอยู่บ้าง น้องก็ไลน์มาบอกว่าขอมีสองกล่องกากเจียวให้หนูเยอะๆด้วยนะคะ
ใส่
ให้ไปส่งให้ที่บ้านด้วยนะพี่แดงก็ทำมีเลยนะคะทำเสร็จแล้วก็ไปแขวนไว้หน้าบ้านเพราะว่าก็ยืนรอนานแล้วนะคะ
น้อง
น้องไม่ออกมาหลังจากที่กลับมาถึงบ้านค่ะ
มา
ก็แชทไปบอกน้องว่าแปดสิบบาทนะจ๊ะพี่แขวนไว้ให้ที่หน้าบ้านค่ะ น้องก็แชทตอบกลับมานะคะ ว่าเออพอดีเมื่อกี้นี้หนูเมื่อกี้นี้หนูก็ไม่สะดวกออกมารับเนาะอยากจะแบบว่าให้เงินสดพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอบ้านเลขที่พี่แล้วกันนะคะ
ไม่ พี่
แล้วเดี๋ยวก็จะขับรถออกมาให้น้องว่าอย่างนั้นนะคะ พี่แดงก็ให้บ้านเลขที่ไปนะคะแล้วก็รอว่าน้องจะมาไหมสรุปจนสามทุ่มนะคะ น้องก็ไม่ได้มา พอตอนเช้าพี่แดงมาเปิดแชทดูอีกที น้องปิดบัญชีของไลน์ตัวเองไปแล้วค่ะ พี่แดงก็คืองงมาก เอ๊ะ อะไรกัน เงินแค่นี้ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอคะอันนี้พี่แดงไม่ได้ใจร้ายนะคะ ก็คือกะว่าไม่ให้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าคือถ้าไม่ให้ก็ทิ้งแชทไว้ยังไงก็ได้ค่ะ มีเงินเมื่อไหร่ก็เอามาให้พี่เพราะพี่ไม่ทวงอยู่แล้วเพราะครั้งก่อนๆน้องก็ทำแบบนี้เนาะพี่ก็ไม่เคยทวงนะคะ จนฝ่าน้องจะเอามาให้เอง แต่พอเวลาน้องออกจากแชทไปพี่ก็เหมือนแบบเสียความรู้สึกนิดนึงนะคะ ว่าแล้วนะคะก็ไม่ได้พูดเรื่องในคลิปอีกแล้วพี่แดงก็ชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลย <laughs> พี่แดงก็เป็นแม่ค้ามือใหม่นะคะ ก็ไม่เคยพบเจออะไรแบบนี้ก็คืออยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆเผื่อใครที่จะเปิดร้านค้านะคะ
ฟัง
ก็จะได้เออเก็บเอาไว้เป็นข้อมูลบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของแอปวันนี้นะคะ ใน ไลน์แมนพี่แดงก็ได้สามร้อยกว่าบาทค่ะ ใน Grab นะคะ วันนี้ก็ได้เกือบสองร้อยรวมๆแล้วประมาณ สี่ห้าร้อย พี่แดงก็โอเคค่ะ
แล้ว
ก็ได้ออเดอร์ในหมู่บ้านข้างบ้านบ้างอะไรบ้างนะได้ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะคะ
คะ
พี่แดงก็เอารวมๆมาไว้ แล้วสิ้นเดือนค่อยมาดูอีกทีนะคะ ว่าเงินที่มิจฉาชีพหลอกไปนั้นจะได้คืนหรือเปล่า <laughs> พอดีถ่ายคลิปไว้นะคะ ว่าอันเนี้ยที่ทำให้น้องไปค่ะ วันนี้พี่ก็ออเดอร์ผัดกะเพรานะคะบังเอิญค่ะ ปกติก็ไม่ได้ซื้อหมูมานี้ก็ซื้อหมูไว้ว่าจะทำกินเองค่ะ
วัน
น้องการ์ตูนนะคะแชทมาบอกว่าจะกินผัดกะเพราพี่แดงก็เลยจัดให้เลยค่ะ แล้วอันนี้เป็นของพี่กบข้างบ้านนะคะผัดซีอิ๊ววันนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันนะคะ หลังจากไม่มีออเดอร์แล้วนะคะ
ที่
พี่แดงก็ไปแมคโครเพื่อจะซื้อของไว้เตรียมพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ผิดพลาดหลายประการเลยค่ะปลาที่พี่แดงทำส่งทุกวันนะคะ วันนี้คือแพปิดเราก็ไม่ได้ซื้อปลาเตรียมมาไว้นะคะ สรุปแล้วคือพรุ่งนี้ก็ต้องปิดร้านค่ะอุ้ยไม่ใช่ปิดร้านค่ะ ก็คือไม่ได้ทำข้าวปลาแกะส่งนะคะ ปิดเฉพาะข้าวปลาแกะอย่างวันนี้ก็เป็นวันอะไรของพี่แดงก็ไม่รู้นะคะ
เดียว
นอกจากไม่มีปลาแกะแล้วยังไม่มีอกไก่อีกค่ะ <laughs> หาอกไก่ไม่ได้นะคะ ก็เลยซื้อร้านขายของชำข้างๆบ้านไปก่อน วันนี้ก็ให้มาดูน้องแมวจรนะคะ ดูการเจริญเติบโตของน้อง พอเลี้ยงเขาก็รักเขานะคะ กลายเป็นเพื่อนเล่นไปเลย แต่นางกินเก่งมากเลยค่ะ ตัวจิ๋วเดียว <laughs> แล้ววันนี้เราก็ปิดร้านพักผ่อนกันค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสู้กันใหม่นะคะ สู้กันไปกับพี่แดงค่ะ